น้องมะปรางนะคะสามสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า หักเพื่อนของเก้าเพื่อนของเก้าคือหนึ่งโอเคต่อไปเพิ่มแปดสิบสอง ข้างหน้าเพิ่มแปดก่อนโอเคเพิ่มสอง เซตศูนย์ตอบค่ะ
สองศูนย์ศูนย์
ตอบสองศูนย์ศูนย์ถูกต้อง ข้อต่อไปสี่สิบเจ็ด หกสิบเก้า เพิ่มเก้าลูกหักเพื่อนของเก้าออกใส่สิบโอเคต่อไปเพิ่มแปดสิบเจ็ด เซตศูนย์ตอบค่ะ
สองศูนย์สาม
ตอบสองศูนย์สามถูกต้องค่ะ สามสิบ แปดสิบห้า ลดสิบเจ็ด ข้างหน้าลดสิบก่อนอ่าแล้วก็ลดเจ็ดค่ะใส่เพื่อนของเจ็ดค่ะเพื่อนของเจ็ดคือเซตศูนย์ตอบค่ะ
เก้าแปด
ตอบเก้าแปดถูกต้องค่ะเก่งมาก